มันอยู่น่าจะนานกว่า เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหัวใจปกติอะ
ใช่ แทบ เซตสะพาน เซตสะพานไปอันหนึ่ง
แต่สะพาน
สะพานอ่ะเซตแล้วเดี๋ยวกูวิ่งไปดูบ้านฟ้าให้ บ้านฟ้าเห็น
ตามมันเลย
แต่สร้างหมด
เกมนี้ขอเสียงคนเทศดีหน่อยครับ
มาแล้ว
นั่นแหละฮอปดิแท็บให้ฮอฟที่บ้านฟ้าฮอฟผม
เซตกลางแบบ
ทางแบบอันหนึ่งเดี๋ยวดิเทค
สะพานด้วยฮอฟ
เซตบ้านใหญ่ต่อ
เดี๋ยวดูสะพานให้ฮอฟ
ไปโลกสามแล้วนะเว้ย
เซตไหนวะ
ตีเจ้าเปล่าตีเจ้าเปล่า
ไหนวะ
เหี้ยก็
เหยียบปะเนี่ยเฮ้ยตรงกลางมันวางจริงปะเนี่ย
จริงว่ะ
เอา
วางจริง
ไม่เห็นอะ ไปแล้ว
เออตรงไม้รอบไม้
ไอ้ยอมเอาเครื่องนี้เอ้ย
อ้าว
ปากเขาเลย
เรียบร้อย
เอา
เฮ้ยไม่ใช่ไม้
<laughs> กูเพิ่งเสร็จ quest เบรกนำโชค โอ้โหไอ้เหี้ย เนี่ยดับ
ไม้ปะไม้ปะ
ไม่ไม้ดิไม่ไม้โอ้โห
เจอใจพี่โอ้โหกูแฮกแค่นั้นแหละ วิ่งมาอย่าง speed ด้วยความเร็ว200
เล่นข้างบนละข้างล่างหญ้าเยอะหญ้าเยอะเกิน
เออขวาทำไรนี่ไงเห็นปะล่ะ ความไวในการวิ่งของผม
ทิ้งเลยอ่ะทิ้งเลยไปแล้วเครื่องเสร็จ
อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้
วันเล็ก นี่ไง
แต่กู
เฮ้ยทำไมมันโดดแล้วมันบึ๊บบึ๊บวะ
เดี๋ยว บุ๊บบุ๊บอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ย
แล้วกูไปดิฮะ
เอามันเซ็ตไว้นะหน้าต่างอ่ะมันเล็กมีสองแถบ
ได้เลยครับ ตรงไหนบ้าง
ตรง
กูเห็นตรงหน้าต่างอันหนึ่ง
หญ้าประตูที่ไม่มีไม้
รู้เรื่องฮาฟเดี๋ยวจัดให้ฮาฟ ตรงหญ้าประตูที่ไม่มีไม้ฮาฟโอเคฮาฟ
แล้วก็ตรงหน้าต่าง ข้างนอกดีจัง
หน้าต่างดิสแล้วแต่ตรงหญ้ากูหาไม่เจอเจอแล้ว
อยู่
ดิสแล้วฮาฟ
เฮ้ยมันไปนะ
เอากูละฮาฟเอากูละฮาฟ เอากูละฮาฟ
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีตรง ติดแล้วติดแล้วปั้นฟ้าฟรีตอนเนี้ย
โดนมาก่อนหนึ่งทีฮาฟ
ข้างล่างเล่นได้
สบายเลยปั้นฟ้าติดละ
อยู่บ้านฟ้าฮาฟู
หาคู่ด้วย
ฮาฟูเลยเฮ้ยมันกลางตรงไม้เลยไอ้สัตว์ มันกลางตรงไม้แล้วครับ
ไม่เหรอ
กูฉีกแล้วครับ
คนไปบ้าน
ผมมาแกะให้พี่
อ๋อแล้วเป็นกูเลยไง
ไอ้อยู่ให้หน่อยไอ้ยอน อยู่พี่หน่อยครับ
บ้านใหญ่มีปะ
มาดิพี่เฮ้ยมันเดินได้บ้านฟ้า
บ้านใหญ่ตรงไม่มีไม่มี
อ่ากูเล่นข้างบน
กูดาวเหมือน perk บวกกำลังทั่วไปเลยกูดาวเท่ากันเลย
ไปดูดิพี่ตรงไม้บ้านฟ้าพี่
มันวิ่งได้เหรอ ไอ้ยอนช่วยกูด้วยยอน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมัน
อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ไอ้ยอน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 มึงรอฝั่งเลยมึงรอฝั่งเลยยอนมึงรอฝั่งเลยมึงรอฝั่งเลยยอนมึงรอฝั่งเลยโอ้โหใจร้ายกับกูมากไอ้
ผมมา ผมมาโอ้ไม่ทันไม่ทันอย่างงี้ไม่ทัน คนละฝั่งคนละฝั่ง
หน้าหลัง
เหี้ย
ตอนคนละฝั่ง
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่งหน้าหลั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 ง
หน้าหลังหน้าหลัง
เฮ้ยมันเอากูเอากู
เดี๋ยวค้าก่อน โอ้โหไม่มีใครดูเลยว่า
โคบเลยโคบเลยโคบเลย
กลางมันวางยังไง
เร็วเร็วเร็วขึ้นดิ
กลางเองเหรอกลางเองเหรอ
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
คนละฝั่งดิย้อนคนละฝั่งดิย้อนคนละฝั่งนี่
เอาตอนฝั่งนู้นตอนฝั่งนู้นเลยตอนฝั่งนู้นเลย
ผมฝั่งนี้ผมฝั่งนี้ผมฝั่งนี้
เออ โอเคคนละฝั่งคนละฝั่ง คนละฝั่งครับ
โอเคเหรอ
โคบ
เอามันวางแถบครับวางแถบครับเดินได้เดินบนได้บนได้บนได้เรียบร้อยครับ
เอ้ยเฮ้ย
สวยครับสวยครับสวยคร
โดนัแถบ
บ
ไอ้เหี้ยแถบเลย
มับ
ไม่โดนครับไม่โดนครับเดี๋ยววนต่อครับวนต่อครับ เหยียบแถบ <laughs> เฮ้ยคุณบอล
เนี่ย
มาดิ ไปเอา
พี่เอก
เอ้ย
ขอร้องเถอะ
แล้วตรงนี้มันกลางได้เมื่อไหร่อะ
พี่
กลางเองหรือเปล่า
ฮะ
ไอยอนโมโหแล้วมันไม่ไหวแล้วเออ
ไม่ก็กูโดนไปไอยอนซีเจแม่งเลย
ก็ใช่ก็เพิ่งโดนไป
เอาเหยียบแถบเองไอยอนเตรียมซีเจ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 เลย
ตีเจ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 
ดีเจดีเจ
ปักเลยเออ
ดีเจ
ซีเจเลยซีเจเลยสวยยอนสวยยอนมาคมๆหน่อยคมๆหน่อยน้องคมๆหน่อยน้องคมๆหน่อยน้องเอ้ยแถบ เออ ยอนบอกว่ายอนยอนเอาอีกยอนยอนเอาอีกยอนเอาอีกยอนเอาอีก
หมดแล้วนะพี่ผมหมดแล้ว
แล้ว
ยอนเอาอีกยอน
หมดแล้ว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 
ช็อต TikTok ของ ช็อต TikTok ของยอนทีวีใช่ปะ
ผมหมด TikTok
แล้วก็ด้วย แล้วก็ด้วย
เมื่อพี่เอกเหยียบแถบไปอะ
บ้านไม้บ้านฟ้ามีพี่
ไอ้เหี้ยกูเจ็บอยู่แถบไม่เหรอตรงนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยยอน
ไปมาเครื่องมาเครื่องมาเครื่อง
เฮ้ยไม่
เฮ้ยบ้านฟ้ามึงวิ่งยังไงอะยอนบ้านฟ้ามึงจะวิ่งยังไงวะวิ่ง
ไหนพี่
ยี่ยอนทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ฝั่งไหนวะ
ชัดติ๊กตอกชัดติ๊กตอกชัดติ๊ก
ขี้เกียจลุก
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูอยู่ในบ้านกูไหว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 กูอยู่
หมดเลยอ่ะหมดหล่อเลยช็อตทีเจเจอช็อตนี้ไป
ได
ในบ้านกูไหวกูไหว้กูไหวกูไหว
ผมมีน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ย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 
เดี๋ยวดิโอ้โหมาต่อคีย์อะไรกันตอนนี้เนี่ยโอ้โหเอาแล้วพี่เอก
า โอ้เอ้าแถบเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
มัน
กลางเองไอ้เหี้ย
รอตอนรอส่องอยู่
นี่ ก็ไม่รู
พี่แกเขาวิ่งมาจากไหน
้ โอ้โหกูก็วิ่งของกู
ยอนคุณเนียนปะ
เก็บทุกดอกเลยไอ้เหี้ยกู
ไอ้เชี่ยมันได้ยิงกูไอ้ฮอน
เอ้ย
กู
พี่
เก็บทุกดอก
ไปลุกเอง
ครบครบครบพี่ครบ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 
ไอ้สัตว์กูเก็บทุกดอก โอ้โห
ไอ้เหี้ยเรามันอุ้มเลยไงไอ้นี่มันไม่โลภบล็อกบล็อกไม่ใช่บล็อกที่บล็อก
เหี้ยอะไรไป
กูเก็บหมดแค่นั้นแคปไปวันไหนกูไม่สนกูเก็บหมด
หลุดนะพี่หลุด
หลุดไหม
เออทีเดียวหลุดไม่ทันแล้ว
หลุด
โอ้โห แล้วมันเดินไปเยอะเพื่อบูน
ไฟนี้โอ้
ปิดแท็บไปพี่ชาย
ผมมาแล้วหาว
เดินวนแถวเดินวนแถวหินฮาฟ
อยู่ไหน ไหน ตรงนี้ไม่แท็บตรงนี้ไม่แท็บ
ไอ้เชี่ยย่าอย่างสูง
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่เอามีเหรอ
มีมี
กลางเองเหรอพี่
ไอ้เหี้ยเต็มเลยกลางเอง
แล้ว ใช่ใช่แล้วก็ตรงหน้าต่าง
ตรงนี้ อันนึงเนี่ย
เรียกมาดิดิ
<laughs>
เรียกเรียกเรียก
เอา
ไอ้ตีย่า
มันมา
ทันไหม
อะไร
ไอ้ตีย่าไอ้เหี้ย
มีแทงหลังเหรอมีแทงหลังมีแทงหลัง
หน้าหลังหน้าหลัง
ได้เลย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 ด้านหลังเลย
เหลือเชื่อบอกกูเอ้ย
พี่ทัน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 ฝั่งนี้พี่ทันเดี๋ยวพี่ตุ้มอยู่หลังกล่อง
ว่าคุณนึกว่าดิสทันเว้ยแต่ให้แต้มฟรีๆซะหน่อย แทงหลังแทงหลังไม่มีใครปั่นเครื่อง
ย้อนปั่นเลยย้อน
ไอยอนก็ไอยอนก็บูนไม่พักเลย
นี่
แทงหลังนี่ไม่ได้
ตัวกูไม่ต้องแทงไม่ต้องแทงไม่ต้องแทงน้อง
แทงหมดแล้ว
แอนแอ
เก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้ม
น
เอ๊ะ
40,000 40,000
เอาตู้ปะตู้บนฟ้าสักหน่อยดิ
ได้ได้ได้กูรอกูเอากูจัดให้
ไอ้เหี้ยเอ้ยตรงไม้
ไอ้
อันนี้ทำไม
ตรงไม้ ไอ้เหี้ย กูลงไม้กูลงไม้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 
เอากูซีเจเตยาคานหามันเตยาคานไปต้องเอาแล้วไอ้เตยากูต้องเอาแล้วจังหวะนี้กูต้องเอาแล้วกูต้องเอาแล้วเตยากูต้องเอาแล้วกูต้องโชว์แล้วกูต้องโชว์บ้างแล้วโอ้โหเรียกศรัทธา
เยอะเยอะเทคเยอะเทค
สวยเลย
คืนก่อนไอ้เหี้ยเรียกศรัทธาคืนก่อนเหยียบแถบเยอะไปหน่อย ขอเรียกศรัทธาคืนหน่อยวะ ขอเรียกศรัทธาคืนหน่อย
ตู้บนฟ้าตู้บนฟ้าเดี๋ยววนอีกทีมาดิมาดิ
กูได้ทีเดียวกูได้ทีเดียวไปจ่ายกูได้ทีเดียวพอทีเดียวมารอกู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 รอ
ได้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 มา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 
เรียกศรัทธาคืนหน่อยขอเรียกศรัทธาคืนหน่อย ขอเรียกศรัทธาคืนหน่อยขอเรียกศรัทธาคืนหน่อยเหยียบแถบเยอะเหลือเกินหมดแล้วนะหมดแล้วนะเกลี้ยงแล้วไม่จ่ายกูเกลี้ยงแล้วขอเรียกศรัทธาคืนหน่อย
ไป ไปละไอ้สัส
เหยียบแถบเยอะเกินไปไอ้ยอนไปไหนอะ
สะพานมีสะพาน
โอเค น้อง
เฮีย
ที่นั่งสามที่นั่ง
ต่อแถบเต็มน้องต่อแถบเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันไม่เหยียบแล้วอ่ะ โอ้จริงจัด นี่ไงพับเลยพับล่วงหน้าเฮ้ย
ตรงนี้ก็มีแถบ <laughs> ผมต้องเรียกศรัทธาผมคืนมาในการซีเจอ่ะไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหไอ้เหี้ยที่เดิมเลย
มันขายดีจัดแถบ
ไอ้เหี้ย
เห็นบ้านแถว
มันอะ
อะไรวะ
ไอเบดบ้านฟ้าไม่เหรอ
ไม่ใช่บ้านใหญ่
ไม่ใช่เหรอ
เหมือนบ้านฟ้าบ้านฟ้าพี่
นี่
ใช่เหรอ
เข้าบูนหน่อยเข้าบูนหน่อย
ผมไปเที่ยวมา
อ้าว
มันวางซ้ายมือผม
เปิดตู้ขวาให้ก่อน
ในย่าเลยขวามือผมในย่า
เนี่ยเดี๋ยวกูเรียกมันมาโอเคปะ
โอเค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 มาเลยพี่ดิ
มาดิ
พูดปาดเลยพูดโคตรไว
เรียกอยู่ไหนอะ
อยู่ไปเปิดตู้อยู่แป๊บนึงเปิดตู้ขวาอยู่
มันไปเลยมันเดินไปเลยที
ไอ้พี่ โนวันวะเนี่ย
กูว่าโดนอีกรอบ วิ่งโคตรไว
สวยสวยไม่มีใครดึง
ซ้ายขวา
ไอ้
เฮ้ยมาดึงหน่อย
ผมเลย
เหี้ย
มาดึงหน่อยเร็วมาดึงหน่อยมีแลกเลือดกูทันว่ะซ้ายขวาเลยเหรอนอตอใกล้ๆเหรอ
โอเคผมมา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 
ใช่ใช่ใช่ไกลไกลพี่ดึงได้ดึงได้
เฮ้ยมันมาแล้ว
พี่ระวังนะพี่ออกทางปกตินะ
เอาต่อบล็อกสวยวิ่งประตูเลยวิ่ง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 เลยย้อนวิ่งเปิดเลย ไอยอนอย่าเข้าข้างในดิมันมีแถบไอยอนมึงไปไหนประตูอยู่ขวากลาง
เอาขอกลางเหรอ
ไอ้ล่างก็ได้
มันเบิกหน้ามาหาผมพี่มันเบิกหน้ามาหา
ไอยอนวิ่งมาเลยขวากลางอ่ะวิ่งมาเลยแล้วนำกูไป ไปนำกูไป
มาแล้วทับหน้า
ทับหน้าทับหน้า
เก่งมากเหรอวะ
เอ้ยยมนี่ล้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 มนี่
อีกดอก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 
72กูหลุดกูหลุดช่วยด้วยหลุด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 กูหลุดกูหลุดกูหลุด
มา3 คน 3 2
ไม่มีแล้ว ไอ้น้ำต่อออกไม่ได้เหรอ อุ้ยเกือบ
ได้ได้
ไอ้เหี้ยโดนแถบเป็นว่าเล่นเลย
มันเปลี่ยนตั้งนานแล้วไอ้
ไอ้นั่น
เห็นมันเปลี่ยนวันเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบแต่ไม่รู้ตอนไหนนะเว้ย
และกลางเองไง
มันเล็กแม่งมีแม่งสี่แท็บอะ
กูเห็นตั้งนาน
บ้านเล็ก4แถบตรงกลาง2ตรงข้างล่างบ้านใหญ่1
โอ้แฟนนี่
7อันแล้วอ่ะ มันวางบ้านเล็ก4อันอ่ะ